สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิพามาเที่ยวอิมพีเรียลเวิลด์ที่สำโรงกันนะคะเฮามาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ ว่าเขาสิมีหยังกันขายแน่เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยเด้อค่ะร้านแรกสิพามาเบิ่งนี่นะคะก็เป็นชูชิหน้าต่างๆ กันเลยเด้อค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นหน้าแซลมอนกำลัง burn ไฟให้เห็นอยู่นะคะ ต่อไปก็สิเป็นร้านลูกชิ้นฮอทดอกไส้กรอกต่างๆกันค่ะ
สลัดค่ะ โอเคเรียบร้อยค่ะ ใช่ค่ะ
ร้านต่อไปก็เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวน และก็ขนมไทยๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปกันค่ะ